ม่วงนะโห
ยำมะม่วงประกอบ
อาจจะเกะกะนิดนึงเราอาจจะมีมันนะเราเลี้ยวๆอะเนาะเพจตาอ้วนชวนหิวเจอร้านพ่วงข้างเนี่ย ที่เขา ขายสร้างอาชีพเนี่ยโอ้โห
วัยรุ่นสร้างอาชีพนี่ด้วยนะ
วัยรุ่นสร้างตัวเลยเนี่ยโอ้โหคนน้ำยำคนอันนี้น้ำยำใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห นี่ น้ำยำบอกสูตรได้ไหมมีอะไรบ้าง
มีน้ำตาลปี๊บน้ำกระเทียมดองครับ
น้ำกระเทียมดองนะ
กะปิชูรสรสดี
กะปิชูรสรสดีนะ
เป็นไงไม่หวงสูตรด้วยเออ
นี่ ผู้ชายทำนะเนี่ย นี่ดูคนน้ำก่อนนะโอ้โห สุดจริงสุดจริงสวัสดีครับตาอ้วนชวนหิวนะครับผมวันนี้เรามาดู รถพ่วงข้างสร้าง อาชีพกันครับพ่อค้าชื่อไนท์ขายยำมะม่วงขายผลไม้นะครับ เรามาดูยำมะม่วงกันเลยครับผม มาดูยำมะม่วงกันก่อน ดู มะม่วงนี่หั่นหมดแล้วเหรอ หั่นไว้แล้วเหรอพ่อค้า
ขับไปแล้วครับ
อันนี้เหลือทำอย่างเดียวเหลือแค่ปอกหอมใส่ใช่ไหม ไหนใส่อะไรไปบ้างไหนขอดูแป๊บนึงนะ
มีปลากรอบมีกุ้งแห้งมีถั่วครับ
ประกอบ กุ้งแห้งถั่วนะ
ครับ
พ่อค้าอายุเท่าไหร่เนี่ย
27ครับ
โอ้
27โอ้โห
อายุน้อยมากเลย
ผม 40แล้วเนี่ยพ่อค้าอายุ27โอ้โหโคตรสู้เลยว่ะเฮ้ยผมนัวใส่เยอะๆนะผมชอบนัวๆเฮ้ยสุดยอดเลยเนี่ยเป็นไงพ่อค้าไหนไหนหันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย
ได้ครับ ครับ
นี่ ใส่ปลาร้าด้วย
มาด้วย
ยำมะม่วงนะโห
ยำมะม่วงประกอบ
อาจจะเกะกะนิดนึงเราอาจจะมีมันนะเราเลี้ยวๆอะเนาะเพจตาอ้วนชวนหิวเจอร้านพ่วงข้างเนี่ย ที่เขา ขายสร้างอาชีพเนี่ยโอ้โห
วัยรุ่นสร้างอาชีพนี่ด้วยนะ
วัยรุ่นสร้างตัวเลยเนี่ยโอ้โหคนน้ำยำคนอันนี้น้ำยำใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห นี่ น้ำยำบอกสูตรได้ไหมมีอะไรบ้าง
มีน้ำตาลปี๊บน้ำกระเทียมดองครับ
น้ำกระเทียมดองนะ
กะปิชูรสรสดี
กะปิชูรสรสดีนะ
เป็นไงไม่หวงสูตรด้วยเออ
นี่ ผู้ชายทำนะเนี่ย นี่ดูคนน้ำก่อนนะโอ้โห สุดจริงสุดจริง
พ่อค้าตักน้ำมันยกขึ้นหน่อยตักน้ำยกขึ้นตักน้ำ
นี่ดูอันนี้ ไหนดูน้ำยำหน่อยสิเป็นไงบ้างโอ้โห นี่ครับนี่
เออนั่นแหละ
ปกติพ่อค้าเป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นคนเพชรบูรณ์ครับ
อ๋อเพชรบูรณ์เอาเว้ย
โอ้ เอ้ยเพชรบูรณ์มาทำกินแถวนี้เยอะมากเลยนะ
นี่โอ้โหดูคนแล้ว
โอ้ย
คนเล
ชุดเท่าไหร่คะเนี่ย
เอาเรื่องชุด
50 บาทครับ
โอ้โห
50เองอ่ะโอ้โห บอกสั่งไม่เผ็ดพ่อค้ามือลั่นไปนิดนึงเดี๋ยวเองกิน อันนี้เสร็จยังเสร็จ
ตายแล้ว
เสร็จแล้วครับ
แล้วเหรอโอ้โหเดี๋ยวคนหน้าตาดูขึ้นตักโชว์หน่อยตักโชว์แป๊บนึงตักโชว์ขอดูหน้าตาดูตะหลิวโอ้
นี่
นี่
เป็นไงเป็นไง
อ้าวนี่ นี่ครับ นี่ เอาตักลงแล้วครับ
โอ้โหถ้วยเลยอ่ะ
เอาเรื่องนะ
เออ
เอาเรื่องนะผู้ชายทำแล้วเนี่ยแฟนทำก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ครับ
นี่รสเดียวกันป่ะ
รสเดียวกันครับ
เพราะว่าน้ำไม่ได้ปรุงมาเสร็จแล้วใช่ไหม
นี่
นี่เจ้าของสูตรเลยครับ
อ๋อเจ้าของสูตร
ไหนใครเจ้าของสูตรคนไหนแฟนเหรอ
แทนครับ
โอ้แจ๋วเลยไหนพ่อค้ายกให้ดูหน่อยดิหน้าตา โอ้โห
อื
นี่ครับ
ม
น่ากินไหมครับคุณผู้ชมโอ้โหเอาลองเองลองชิมเนี่ยเอาลองชิมนี้ ลองชิมนี้
เดี๋ยวช้อนครับแป๊บนึงครับ
ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม เอารอช้อนแป๊บนึงนะ โอ้โห ยำมะม่วงนะ ยำกันสดๆเลยครับคุณผู้ชม ชิมแล้วชิมแล้ว หอมไหมหอมปลาร้าหอมกะปินะ
หอมหอม ปลาร้าเออ
มันคล้ายๆกลิ่นน้ำปลาหวานเหมือนกันเนาะ
ใช
ใช่ครับ
มันมีกะปิเนาะกะปิแล้วหอมอ่ะเอาลองดู
่ นะ
ได้ไหม
อืม
ใช้ได้ปะ
อืม แต่ควันไป
เดี๋ยวลองดิโหอยากกินว่ะ
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวลองชิมนี้
ไม่เค็มไม่นี่ บางเจ้าจะเค็มจะอะไร
เฮ้ย
อร่อยนัวเลยอ่ะ
ได้
เรากินแต่เช้าด้วย
แจ่มแจ่มแจ่มกินเช้าไปเลย <laughs> โอเคแล้วสั่งไปกินที่บ้านได้ไหม
แยกแยก
แยกอ่ะ
แยกได้พี่
นะ
แยกนะพ่อค้าจัดมาหนึ่งชุดนะเดี๋ยวไปกินถาดโชว์เดี๋ยวไปกินถาดโชว์โอเคอันนี้เดี๋ยวใส่ถุงให้ผมไปกินแล้วก็จัดชุดนะครับเป็นแบบชุดยำพร้อมเลยนะ
เขาใส่ถุงให้ด้วยนะ อืม
นี่ครับขายที่ไหนบ้างพ่อค้า
แถวแยกพนมครับ
แยกพนมมาถึงปั๊มชวานกิจเนี่ยนะปั๊มปตทนะวนกลับ
ครับผม ครับ
วนถึงไหนบ้างเนี่ยวน
ผมขายถึงแยกนาน้อยแยกพนมแล้วก็บางทีก็ไปทางเส้นปราจีนครับ
โหขนาดนี้เลยเหรอโอ้โคตรไกลแหละลูกค้าถือว่าโชคดีนะเนี่ย
ครับ
เจอพ่อค้าชื่อไอซ์เนาะ
ครับ
นะดูนะครับก็วัยรุ่นอายุ27เองครับสร้างอาชีพ ถือว่าสุดยอดครับ นี่ผมจะดูอีกชุดนึงครับนี่คนแล้วคนแล้ว
แยกแยกนะ
ชุดแยกนะครับนี้สั่งชุดแยกก็50 บาทเหมือนกันเนาะ
ครับผมเข้าไป
นี่ครับ เราจะทำชุดแยกมัดให้
อร่อยเลยอ่ะนัวเลยอ่ะ
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้พ่อค้า อร่อยเลยแหละนัวปลาร้านัวกะปิ
อืม
จบข่าวเลยอ่ะ นี่น่าดึงตัวไปออกงานแล้วเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยเนี่ย
อร่อยยำอร่อยเลยอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยอ่ะบอกเลยชิมแล้ว ใช้ได้เลยครับผ่านเลยครับ ถือว่า อร่อยเลยครับสุดยอดเลยครับนี่เรา
พ่วงข้างแต่สะอาดนะดูดิ
นี่เขาขายผลไม้ด้วยครับ
มันจะพลุงพลังอุปกรณ์พี่
สองคนผัวเมียสองคนผัวเมีย ช่วยกันวัยรุ่นแฟนอายุเท่าไหร่เนี่ย
น้อย 25
ฮะ
20 กว่า
25ครับ
25โอ้โหเดี๋ยววัยรุ่นอายุขนาดนี้เว้ย ยอดเลย
วัยรุ่นสร้างตัว
นี่เราก็ดูกันไปพลางๆนะครับ เขาทำน้ำยำไว้แล้วเป็นเรียงเป็นชุดเลยเนี่ย แล้วเราก็มาใส่เป็นชุดชุดให้ลูกค้า พวกหัวหอมพวกปลากรอบนะ นี่ แล้วก็จะสับมะม่วงไว้
นี่มะม่วงเขาจะสับ
เนี่ยเขาก็ใส่ตู้ไว้นี่สดๆเลยครับแช่เย็นมาเลยครับ นี่ครับ ยกโชว์หน่อยพ่อค้านี่ครับหนึ่งชุด
50บาทดูดิ
โอเค50 บาทอ้าวจ่ายตังค์จ่ายตังค์ขอบคุณมาก
จะยำเลยหรือจะแยกก็ได้นะ
โอเค เพจตาอ้วนชวนหิวขอบคุณน้องไอซ์มากนะที่ให้ถ่ายเดี๋ยวผมลงเพจตาอ้วนชวนหิวให้โอเคครับครับสวัสดีครับ
ครับ มากครับ
ครับ
ค่ะ